ครับวันนี้เราก็มาที่หลังเขื่อนลำปาวครับ เพื่อจะมาหาปูหาปลา นี่ครับคือหลังเขื่อนลำปาว ตอนนี้เราเดินไปที่ ไอ้ที่ว่า ท้ายเขื่อน เขาเรียกว่าอะไรเอาต้นมงต้นไม้ผักตบ ลงไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะลากปลา วันนี้ ชีวิตโขครับตอนนี้ งานการก็มีต้องหาปูหาปลา นี่ครับมาทุ่งนา ดูดูบรรยากาศหลังเขื่อนครับ ทุ่งหญ้า รถเราก็จอดไว้บนเนิน ตอนนี้เดี๋ยวไปถึงเราก็ อาจจะหาข้าวกินก่อน นี่ครับมีงัวมีอะไรก็ ก็มากับคุณแม่ สองคน นู่นครับลมไม้ตรงนู้นเดี๋ยวเราต้องเดินไป โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หนองน้ำ ที่จะลงปลาเลย ครับ ตอนนี้เขาก็มาหาปลากัน นู่นครับที่พักเราจุดทวน ชมบรรยากาศหลังเขื่อนลำปาวครับ นี่ครับเอาผัก ผักกระเฉดลงไว้ให้ปลามันเข้ามา อันนี้แถวนี้หลังเขื่อนให้เป็นหิน ครับมาดูสิครับเป็นโขดหิน เป็นแถวนี้เป็นหินผุครับเป็นภูเขา หินผุ นี่เขาเป็นเนินเขา ก้อนหิน นี่ครับ เรา เราจะต้องลากปลาที่นี่ อาจจะพักกินข้าวกัน นี่ครับบรรยากาศฮะโขดหินใหญ่ หลังเขื่อนลำปาว นี่ครับมาหา จุดที่วางไว้แต่ใจโอ้ก็ บรรยากาศปิ้งปลา ปิ้งปลา ชิ้น บรรยากาศหลังเขื่อน นี่ครับ นี่ครับคือยายบุญกับแต่ใจ แกเตรียมเพื่อจะลากปลาละ โอ้แกลากไปบ้างแล้ว ไหนไหนยกขึ้นดิยกขึ้นดิ
ตา
เยอะป่ะ
เพื่อนใส่ซ้ำนี่
โอ้ยได้เพียบเลย
ไปจ้าไปจ้าเอาไปแจ้บางไปสไลด์บัดที่นี่
เอาอย่าบังเขาจะกินข้าวหรือเปล่า ลากกันติ ฮะ ลากเลยยังหรือว่าไงศูนย์ ซ้อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
นี่เดี๋ยวลากขึ้นหนีมันยังไม่มีใครมาลากช่วยเลยมันไม่มีแรงอยู่นี่คุณปลาบอดดูว่ามับอยู่คนปลา
อ๋อ อ๋อ อ๋อลากขึ้นเสร็จแล้วก็
แล้วก็ทอดหัว
ก็ทอดแห อืม อ๋ออ่ะอันนี้ตอนแรกมาไม่ไม่มีตะข่ายนี้แล้วเรามาล้อมก่อนนะ
เออเรามาล้อมไว้วะ
ล้อมแล้วลาก อ่า
ไปเดี๋ยวมันบ่ตีขึ้นไปทางโคกมันบ่ขึ้นนั่น
อ่าอ่า อ่าโอเค
กินเขาอยู่
เดี๋ยวดูขั้นตอนเอาปลา ครับครับ เอาครับตอนนี้เรามาหาถุงกับแก็บไปใส่ปลาซิวกุ้ง เดี๋ยวมีการก้อยกุ้ง ปลาค้อตัวใหญ่โดดแล้วเดี๋ยวมีการเผาปลาครับเย็นนี้ บรรยากาศกาฬสินธุ์ครับ ดูครับ ปลาเราเรามีหน้าที่ถ่ายรูปแล้วก็กินอย่างเดียวครับให้แม่ยายทำงาน มีแม่ยายไว้ทำไมครับ หาปลาให้ลูกเขยกิน ลูกเขยหาไม่เป็น ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะล้อม
ถ้าเกิด เกิดเอาก็ได้ เอาหามันค่ายังมาลูก
ที่สุกก็ยังบ่มี
ตอนนี้มันมีช่อง มีช่องเปิด
หรือให้ตรงที่เออมันค่ามันหามันค่าอย่างมาลูกลูก
เราต้อง คุมใหม่
มันค่าก้อนหินไปแค่ละหัน โอ้ยค่าก้อน
กำลังใจ
บ่ มันหลายไหมเฮ็ดตัวไหน
เอาจะเถียงกันเลยจะหาปลาเนี่ย ถ่ายวิดีโอไว้เด้อจะบอกให้เด้อ ลง
พี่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 ใหญ่มาเอา เท่ตรงนี้ไว้ก่อน
เออไปเที่ยวครับ
พี่พี่ไปขอ
อ๋อ เอาไปไปไป เดี๋ยวเทลงคลองผมอ่ะ
ลงไปใช่น้ำ
อ้าว ปลาช่อนตัวโอ้โหนี่ครับ นี่ครับนี่ยังไม่ได้หวานยังไม่ได้เลยนะครับ
มันถึงไปที่แล้ว
เดี๋ยวเราลงน้ำแช่ก่อนเดี๋ยวมันตายโอเค
โอ้ยมัดสองวันเห็นไหม
ดูครับ นั่นครับเต็ม
ยังยาวความมันก็หลุดไปว่ะ
มันจับจับไม่ทันครับ ให้แม่ยายหาปลาครับลูกเขยรอกินกับแก้มอย่างเดียว
ค่อยถอยมันก้อนหินลงหันแล้ว
ปลากระทิง
การบาดขา
กุ้งเต้น
พ่อแม่ไปไทย
สองคนเนาะ
เพราะว่า
นี่ครับตอนนี้ ประมาณเที่ยงกว่าแล้วยังไม่ได้กินข้าว เดี๋ยวเราน่าจะใช้ข้าวเหนียวกินกับเกลือครับ อยู่ปลาไม่ได้เผาครับ เดี๋ยวเราจะจกข้าวเหนียวมา จกมาแล้วก็ทำไง เพื่อประทังชีวิต เสร็จแล้วเราก็โรยเกลือครับมีเกลือ ทำบีบีแล้วก็เกลือ นี่ครับ วางไว้ว่ามือไม่ว่าง นี่เราก็จะใช้เกลือนะครับโรยข้าว นะครับ แล้วเราก็ปั้นข้าวกับเกลือ แล้วเราก็กินครับ อันนี้ครอบไว้ก่อน ข้าวปั้นหนึ่งก็ นี่ครับเราก็ปั้นแบบนี้เพื่อชีวิต โอ้ปลาใหญ่ครับเสียงปลาสวายโดด ทีนี้เราก็ต้อง ปัดเสื้อแม่กันครับ นี่ครับ โอเค มาปั้นข้าวเหนียว นี่ก็คือชีวิตการอยู่รอดในป่าในริมคลองปลายังไม่ได้เผาครับ ครับตอนนี้เราก็หิวข้าวครับปรากฏว่าคน คนหาปลาจับปลาก็ยังไม่ต้องตอนนี้เดี๋ยวเขาจะทอดแหแล้ว แต่เราจะต้องกินข้าวครับ อืมเพื่อเปลืองเรือครับ อืมอร่อยมาก เกลือเกลือกำมือเลย อยู่ในกลางนี้ สุดยอดครับอร่อยยิ่งกว่าผัดเผ็ดปลาไหลอีก ตอนนี้เขาทอดแหแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูเดี๋ยว ขอกิน เพื่อให้ชีวิตรอดก่อน ข้าวเหนียวครับอืม อืมก่อนมันมีแต่เกลือครับ เกลือเต็มยัดไส้เลย อืมแต่เราพยายามให้รู้ว่ามีเป็นกับข้าวแต่ ถามว่าเค็มไหม ไม่เค็มครับ อืม โอเคเดี๋ยวเรามีแรงกินข้าวเหนียวเสร็จแล้วเราไปถ่ายตอนเขาหว่านแหต่อครับ
โดนออกหมดแล้วน่ะ
ปลาตัวใหญ่เลยโอ้ปลาตะเพียนใหญ่ปลาช่อนใหญ่
เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
โอเค จองจองปลาช่อนตัวนี้จอง เผากินเย็นนี้ นี่ครับ
เออพ่อสองก็แม่ย่ายมากินน้ำแม่ล่ะ
เอาเยเยเยบุญจับจับไปช่อนโชว์หน่อยสิกิโล โอ้โหบำบัดระวังระวังนาน
โอ๊ย
นี่ประมาณเท่าไหร่โลครึ่งหรือสองโล
เอาเอาเอา
ฮะเอา
เดี๋ยวมาจับไปทีเขาจะวันนะ
เอาจับเอากล้องช่วยจับมาปะนะมามานี่
มือกล้องช่วยจับ
ให้มัน
ลงมาพี่มันจะเขาว่า
มือกล้องช่วยจับ
เดี๋ยว
มือ
อ่า
ไปซัก
กล้องช่วยจับหน่อย
โอเคไป
ไปซักผ้า
เมื่อเพียงก็จังอันเหลียวดิดๆจะจับป่า
อืม เอาเต้นออกโอ้นี่ นี่ขนาดไม่ทอดแหครับแค่รวม
โอ้โห
ออกสองตัว
สามแล้ว
ออกว่าเราว่าย่างดอก
สามแล้ว โอ้ยใบช่อนมันโดดสูงเนาะ
ว่าก็นั่นเรา
อ๋อเว้ยเว้ยมันโดดจังนะปลาขาวมันรู้แล้วตรงนั้นออกอ่ะ
ตึกสะดุ้งมัน
ไปไปเอาตรงค้ำ
จับในออกให้มันออกกัน มันสามตัวแล้วบ่ สามแล้ว เอาของน้ำออกสามเลย
เอาไปครับตอนนี้ตะข่ายมันต่ำครับก็มีการค้ำให้มันสูงขึ้น ตอนนี้เราล้อใหม่ครับแหวแหไปแล้วครับบึ้ม ตาม
ก็ตายลูกกู
คนวานกระโดดกระจายเลยครับ เมื่อกี้ตีอะไรตีงูเหรอ
ตีงู
งูอะไรอ่ะ
งูอะไรไม่รู้งูสองหัว
ฮะ
งูสองหัว
สองหัวเลยเหรองูดินเลยดิ กัดตายป่ะเหรออันตรายนั่น เห็นโยนไปตรงนี้เหรอเดี๋ยวเราไปดูครับเขาตีงูมันตายป่ะล่ะ
กระด้านหิน
ไหนโยนไปตรงไหนอ๋ออีวิงเนี่ยบอกไว้ซ้อนปลา
นู่น
โอ้ยอันตรายงูอันนี้ครับมาหาปลาก็เสี่ยงงู โอ้มันยังบ่ตายเลยเนี่ย ยังเลื้อยอยู่เลย
เนื้อตีมันตายหน่อย
งูอะไรเนี่ยงูดิน ฮะ หูกัดตายแล้วเนี่ยหูไอเหมือนงูหางกระดิ่งเลย ไอ้บุญ มันด้วนหางเหมือนหางกระดิ่งเนี่ยมีพิษร้ายเนี่ย
ตายยังต่อ
มันยังไม่ตายเลยนะเนี่ย
หาทางออกซ่อนทำ
โอ้นี่ครับหาปลาก็เสี่ยงอันตรายทั้งหมดแล้วครับ
จับตายตัวจะมีตัวทำมันจะกัดแล้วจับออกเนี่ย
ชีวิตเรา อืม แต่แต่หัวมันโดนตีมันมันยังไม่ตายแต่ว่าโอ้หางด้วนเสี่ยงเหมือนหูไอ้งูหางกระดิ่งเลย นี่แหละครับชีวิตคนหาปลาเสี่ยงทุกอย่าง ตอนนี้แหแหที่สามเราลงไปแล้ว
อ่าได้เท่าไรบอกหลายตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วมันจะว่ารุดบอกก็เสียหันตา
ตอนนี้ ตอนนี้ได้ชะโดแล้วครับชะโด
จุดไปเลย
ตัวละสองโล ปลาช่อนตัวละโล
จับ ย้อนลงไปก็ยังปีนออกตัวคน
ปล่อยปล่อยหรอกจ้ะ
แต่เผากินต้อง
ปล่อยเลย เอาไปใส่ปลา ปล่อยมันสิเน่า
อืม โอ้ตุ่มตูดนี่ได้ดีกว่าเนาะ
เออตรงนี้มันได้ดี
แห แหนี่ไว้เอาปลาใหญ่อย่างเดียวต้องรอขึ้น โอเคแหตอนนี้แหยังไม่ได้ปลาใหญ่ครับ นี่ครับเราใกล้จะเสร็จแล้วทีนี้ ก็เป็นกระลาน ก่อไฟปิ้งปลาครับเพื่อ กินข้าวประทังชีวิต นี่แหละครับชีวิตคน หาปูหาปลาหลังเขื่อนครับ เขื่อนลำปาวครับนี่ อันนั้นปลาแบบอะไรปลาหมอเขาเรียกปลาเลยนะนั่นแหละ
ปากกา
ปลาปลา
ปากกาปากกาเดี๋ยวนี่อยู่หีบนึงอยู่
นี่ครับแค่นี้ก็อยู่ได้ครับ
สามหีบแล้ว
เสียอย่างเดียวก็คือไม่ได้เตรียมกรึบกรึบมาครับวันนี้ ผิดพลาดครับลืมสี่สิบ นี่ครับ เดี๋ยวก็สุกคลุกเกลือครับแป๊บเดียวคลุกเกลือ นี่บรรยากาศ จริงถ้าตอนเย็นนี่มีห้างครับห้างนาเราอยู่นี่เองเขียงนาเรา สีฟ้าหลังคาสีฟ้าเนี่ย ไปสร้างหมดเจ็ดหมื่น แต่เราบรรยากาศนี้มากางเต็นท์นอนได้เลยครับจริง หาปูหาปลานั่งเต็นท์ได้ นะครับมีร่มไม้ แต่ตอนนี้มือกล้องขอหลบแดดก่อนไม่ไหวผิวแตกหมดแล้ว ตอนนี้ แผนกปิ้งปลาก็ยกปลามาแล้วครับนี่ครับ ปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็กินข้าว กับปลาไปก่อนครับวันนี้ อดเอาก่อนครับเย็นนี้ค่อย ตอนนี้ก็ปลา คล้ายๆปลาหมอเผาคลุกเกลือไปก่อน นี่ครับลูกทุ่งกาฬสินธุ์ หลังเขื่อนลำปาวครับบรรยากาศดีมาก บรรยากาศโขดหิน ดูครับชมตอนนี้เรารถถอยมา จอดจ่อเอาของขึ้นละบ่ายสามต้องไปรอรับลูกชายกลับจากโรงเรียน ครับ ตอนนี้เราก็ ปรากฏว่ากินปลาไปสองตัวแล้ว ครับนี่ยายบุญเอากิน นี่ครับลูกทุ่งนี่เราข้าวเหนียว ปลาเสร็จ
กินบ่แล้วยายนั่นพะยาบ่สุกเอาไว้เพิ่นนั่นก่อนเพิ่นย่านปลาบ่สุกกินปลามันดู
อืมเอาปลาที่สุกนี่แหละ
สุกมันถึงไฟก็ต้องสุก
อ่าอันนี้เอาเอาอันนี้กี่แหก็ได้เรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีติดใช่ ฮะ ยังได้กุ้งเนาะ